และนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเกม Minecraft ซึ่งมันน่ากลัวจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรากฏตัวแปลกๆ หรือว่าเสียงแปลกๆ ซึ่งสิ่งที่น่ากลัวเหล่านี้มาจากตำนานในอินเทอร์เน็ต เพราะงั้นวันนี้เราจะมาพิสูจน์กัน เรามาเริ่มต้นด้วย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน seed นี้เป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะซึ่งผมเนี่ยก็จะต้องหาอะไรสักอย่างที่มันเป็นคล้ายๆกับหมู่บ้านหรือว่าพวกบ้านหิมะอะไรแบบนี้
The Dead Ender เขาว่ากันว่าผู้เล่นคนก่อนๆที่เข้ามาใน seed นี้จะถูกสาปให้กลายเป็น Enderman ตลอดไป
ซึ่งก็ลองดูกันนะทุกคนว่าตอนนี้ผมอยู่ในโอหิมะนะครับผม
และใครก็ตามที่เข้าไปใน seed นี้แล้วก็จะถูก Enderman ตามล่าล้างแค้น
โอ้เดี๋ยวนะทุกคนดูนั่นสิ ตอนนี้เหมือนผมเจอกับหมีขาวนะ แสดงว่าผมมาถูกทางแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะต้องไปหาพวกบ้านหิมะนะครับผม เอออันนี้ใช่บ้านหิมะหรือเปล่าเนี่ย อันนี้หรอ อันนี้ไม่ใช่บ้านหิมะ แสดงว่าผมจะต้องไปหาอันอื่นดู อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะทุกคน เอ้ย เอ้า เดี๋ยวนะ นี่ผมเจอบ้านหิมะแล้วนี่หว่า โอเค เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูข้างในกันนะว่ามีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมผมเจอพรมตั้งแบบนี้อยู่บนพื้นเนี่ย มันเหมือนกับมีใครเข้ามาก่อนหน้านี้เลยอะ แต่อย่างอื่นก็ไม่มีนะ มีโต๊ะ craft มี furnace อะไรแบบนี้ โอเคทุกคนก็ไม่น่ามีอะไรนะครับในบ้านหลังนี้ โอเคครับผมว่าผมน่าจะต้องออกไปหาบ้านหิมะหลังอื่นแล้วนะ ซึ่งผมสัมผัสได้ว่าบ้านหลังอื่นเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ทุกคนว่าจะมีแถวๆนี้หรือเปล่า เฮ้ยทุกคนเหมือนผมไปเจอกับบ้านหิมะหลังใหม่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูกันว่าจะมีของดีอะไรบ้าง ซึ่งผมเนี่ยจะต้องหาเจ้าตัว Dead Ender ให้เจอให้ได้เลย โอเคทุกคนในบ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวนะ ทำไมมันถึงมีเกราะล่ะ นี่มันเกราะ Netherite enchant เลยเหรอ ไหนดูซิอืม Protection สี่ กับ Unbreaking สาม เฮ้ยทุกคน ทำไมเกราะนี้มันถึงชื่อว่า Ender ล่ะ โอ้ไม่นะ เหมือนผมจะพบเข้ากับอะไรแปลกๆใน seed นี้ละ โอเค แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเอาเกราะทั้งหมดมาใส่เลย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาเกราะมาใส่กันเลยนะ นี่ นี่ โอเค ทุกคนตอนนี้ผมใส่เสร็จแล้ว เออ โคตรเท่อะตอนนี้ดูดิทุกคน เอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆตรงนั้นหรือเปล่า ถ้าทุกคนไม่เห็นเนี่ยทุกคนลองย้อนคลิปกลับไปดูได้นะว่าผมเจออะไรเมื่อกี้ เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมว่าผมน่าจะแข็งแกร่งพอสมควรเลยนะ เออดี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 เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมได้ยินเสียง Enderman อ่ะ อืมแต่แถวนี้มันไม่มี Enderman เลยนี่นะ แสดงว่าน่าจะเป็นเพราะว่าผมใช้เจ้าตัวนี้อยู่แน่เลย CORSAIR เอช เอส แปดสิบ Max Wireless อาร์ จี บี Gaming Headset หูฟังไร้สายสุดพรีเมียม ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันครบครัน เสียงก็ดีใส่ก็สบาย และเขาให้แบตเตอรี่มาอึดมาก ถ้าฟังผ่านบลูทูธคุณสามารถฟังได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ชั่วโมง ซึ่งในตัวหูฟังก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Dolby Atmos ที่จะทำให้คุณดูหนังและเล่นเกมได้อย่างมีประสิทธิภาพ แถมยังเชื่อมต่อด้วยสัญญาณ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ผมบอกได้เลยว่าไม่มี delay ฮะ และในตัวหูฟังเขาก็ได้ให้ไฟ อาร์ จี บี ไปทั้งสองด้าน ซึ่งเราสามารถไปปรับแต่งได้ในโปรแกรม ไอ ซี ยู อี จากทาง Corsair ครับผม และสำหรับใครที่สนใจหูฟังตัวนี้ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ร้านค้า ไอ ที ชั้นนำทั่วไปได้เลยครับ ทุกคนครับ ทำไมอยู่ดีๆผมถึงมาเจอ pumpkin อยู่แถวนี้เนี่ยเป็นแบบนี้ด้วยนะ ผมไม่แน่ใจเลยว่าปกติมันมีแบบนี้หรือเปล่า แต่มันแปลกมากที่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมา ผมได้ยินเสียง Enderman อีกแล้ว เดี๋ยวนะ ทำไมแถวนี้ถึงมี Enderman เยอะจังเลยเนี่ย เนี่ยนี่ก็อีกตัวนั่นก็อีกตัว โอเคผมว่านะผมน่าจะต้องใช้ pumpkin นี่แล้วแหละมาขุดออกมาเลยฮึบนี่แล้วผมก็จะใส่มันเข้าไปนะเพราะว่า Enderman จะได้ไม่เห็นผมนี่ทุกคนมาเราลองเดินสำรวจกันเลยดีกว่าว่าเราจะเจอกับอะไรบ้างเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมแถวนี้ถึงมี Enderman เยอะจังเลยอ่ะ โอเคผม ต้องหาอะไรต่อไปแล้วล่ะ ทุกคนดูดิ Enderman เยอะมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดินไปต่อดีกว่าเออแถวนี้ก็เอ้ยเดี๋ยวทุกคน อันนี้คือผมเจออะไรอ่ะ มันเป็นถ้ำอะไรสักอย่างที่มี Enderman ข้างในเยอะมากเลยทุกคน โอ้โห Enderman เยอะมาก อะไรวะเนี่ย นี่มันสิ่งนี้มันเกิดในโลกปกติด้วยเหรอครับทุกคนผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะในโลกปกติเนี่ย แต่เดี๋ยวผมลองเดินเข้าสำรวจดูว่ามันจะมีอะไรบ้างในนี้หรอตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนเอ่อโอเคผมว่านะผมไม่เจอสิ่งที่มันผิดปกติอะไรในนี้ผมควรที่จะออกไปข้างนอกได้แล้วไปทุกคนเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าทุกคนทุกคนอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเอ้าทุกคนอยู่ดีๆ Enderman มันตีผมอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ทุกคนโอ้โห Enderman ตามมาเพียบเลยเอื้อ oh my god ทุกคน ผมว่านี่มันเป็นเรื่องจริงสำหรับ seed Dead Ender อันนี้ผมไม่แนะนำให้ทุกคนเข้ามาใน seed นี้เด็ดขาดเลยนะ โอเคทุกคนเรามาดูเรื่องแปลกๆนี้กันนะครับเขาว่ากันว่านะมันเกิดขึ้นกับหมู่บ้านแต่ว่าพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำจากไม้ธรรมดา
Destroy Alex นี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวของ Minecraft ครับ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้จะอยู่ใน seed นี้เท่านั้นซึ่ง
แต่จะทำจากไม้จาก Nether
seed นี้จะทำให้เราได้เห็นด้านมืดของตัวละคร Alex
แล้วก็ไม้จาก Nether เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงไม่เป็นไรอันดับแรกเนี่ยเราจะไปหาหมู่บ้านกันเลยนะครับทุกคน โอ้ดูนั่นสิทุกคนเหมือนผมจะเจอหมู่บ้านพอดีเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอเรื่องแปลกๆนี้หรือเปล่าเขาบอกมาว่านะครับสิ่งแปลกๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นบริเวณตรงฟาร์มในหมู่บ้านนะฟาร์มแบบฟาร์มฟาร์มข้าวอะไรงี้มั้งไปเราไปดูกันนะฮะเดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันนะครับทุกคนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องโกหกนะฮะอืมฟาร์มหรอนี่ไงฟาร์มผมก็อยู่ตรงฟาร์มแล้วเรียบร้อยแต่มันก็ดูไม่มีอะไรเลยนี่ มันก็เป็นฟาร์มปกติอันนึงเลยอะฮะเออแล้วแล้วมีอีกไหมอะทำไมผมรู้สึกบ้านนี้ไม่น่าจะมีอะไรเออจริงด้วยทุกคนบ้านนี้มันไม่มีอะไรเลยทุกคนดูนะเนี่ยตรงฟาร์มนี้มันก็เป็นไม้ปกติไม่เห็นมีไม้จาก Nether หรืออะไรอยู่เลยอะนี่ผมโดนหลอกหรือเปล่าเนี่ยเออทุกคนปกติสุดๆเลยโอเคผมคงต้องไปหาหมู่บ้านใหม่แล้วจะไปดูกันว่านี่จะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกนะฮะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เจอกับหมู่บ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ผมก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีอะไรนะฮะดูดิดูทั้งฟาร์มดูทั้งบ้านก็เหมือนไม่มีอะไรเดี๋ยวนะทุกคนเมื่อกี้ผมเพิ่งพูดไปว่าไม่น่ามีอะไรแต่เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นตัวอะไรจ้องผมอยู่อะเออแล้วตอนนี้มันไปไหนแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าทุกคนถ้าทุกคนไม่เห็นเมื่อกี้อะทุกคนลองย้อนคลิปกลับไปดูได้นะผมรู้สึกว่าผมเห็นมันจริงๆอะผมจะลองเข้าไปในบ้านดูว่าจะเจอกับอะไรหรือเปล่าเออผมไม่เจออะไรนะทุกคนแสดงว่ามันน่าจะหายไปละงั้น เอางี้เดี๋ยวผมจะไปดูข้างนอกแล้วกันว่าจะมีอะไรแปลกๆอีกหรือเปล่า โอเคโอ้ my god นี่ผมเจอ เลือดแล้วเนี่ยทำไมผมถึงเห็นเลือดแบบนี้เนี่ยมันเป็นเลือดเหมือนต่อกันเป็นทางเลยทุกคนโอเคผมจะลองเดินตามไปดูนะว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าโอเคมันสิ้นสุดตรงนี้เหรอเฮ้ยทุกคนมันพาผมมาที่ถ้ำใต้หมู่บ้านโอเคเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะว่าจะมีอะไรหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมได้ยินเสียงแปลกๆอ๋อก็คงไม่มีอะไรมั้งผมเข้าไปนี้เลยว่ะเฮ้ยแล้วผมเห็นชาวบ้านฮัลโหล เฮ้ย ชาวบ้านตายโอ้ my god ทุกคนผมว่าผมน่าจะเริ่มเจออะไรแปลกๆแล้วล่ะผมออกไปข้างนอกดีกว่าโอเคแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะออกจากถ้ำนี้กันเลยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วผมทำไมหมู่บ้านมันถึงไหม้เนี่ยเฮ้ยทุกคนผมเจอกับอเล็กที่ผมบอกแล้วเอ้าบินไปไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องบินตามทุกคนเฮ้ยกลับมานี่เร็วทำไม เผาหมู่บ้านไว้เนี่ยทุกคนเอ้าหายไปไหนแล้วอะผมหันไปแป๊บเดียวเองมันบินไปไหนแล้วเนี่ยทำไมบินเร็วจังเอ่อมันคงบินไปไหนไม่ไกลหรอกทุกคนเมื่อกี้มันก็ไม่ได้บินเร็วขนาดนั้นนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้า มันฆ่าผมตายเลยโอเคทุกคนผมว่าเรื่องอเล็กนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงนะงั้นเราไปต่อเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาใน seed นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งเขาว่ากันว่าใน seed นี้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเสก Herobrine ขึ้นมาได้นะฮะซึ่งใน seed นี้นะครับมันจะปรับให้ตัวเกมของเราเนี่ยตั้งค่า render distance ไว้เดี๋ยวนะ ผมเจอบ้าน เออเอางี้ก่อนคือในเกมนี้เนี่ยถ้าเข้ามาใน seed นี้นะครับมันจะปรับ render distance ไว้แค่สองนะซึ่งมันล็อกไปเลยผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมแต่ว่าผมจะลองเข้าไปดูในบ้านนี้ว่าจะมีอะไร เออมีกล่องเหรอ บ้านก็ไม่มีอะไรแต่มีกล่องนะฮะโอ้ my god มีดาบมีเกราะมาให้โอเค ผมใส่เลยแล้วกันนะเพื่อความปลอดภัยนะฮะ โอเคแล้วก็ออกไปข้างนอกเฮ้ยอะไรเนี่ยฉันกำลังมองแกอยู่ไหนอะไม่เห็นมีใครมองผมอยู่เลย ทุกคนเอ้ยเดี๋ยวนะ ผม โอ้ my god ผมรู้แล้วว่าใครกำลังมองผมอยู่แล้ว โอ้ทุกคน ตรงนี้มันอะไรเนี่ยทำไมถึงมีหัว Herobrine อะไรแบบนี้เต็มไปหมดเลยเนี่ย เหมือนจะเป็นทางให้ผมเดินตามไปนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเดินตามไปดูแล้วกัน แต่ทุกคนเมื่อกี้ผมยังไม่ได้เสก Herobrine ขึ้นมาเลยนะแล้ว Herobrine มันมาจากไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ทุกคน ตอนนี้เหมือนผมกำลังจะเจอกับ ที่อัญเชิญ Herobrine นะ ซึ่งผมน่าจะต้องจุดไฟตรงนี้ใช่ไหมล่ะอ้าวจุดกูจุดผิดโอเค ไหนมีโอ้ย เฮ้ย Herobrine โอ้โห Herobrine ฆ่าผมด้วยทุกคน โอเคผมว่าผมเชื่อแล้วว่าในแบบนี้ใน seed นี้มันสามารถที่จะเสก Herobrine ขึ้นมาได้จริงๆนะฮะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปดู seed ต่อไปกันเลยดีกว่าฮะ